ในวันนี้นะคะ เขาคนนั้นที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง เขารู้สึกต่อคุณอย่างไรบ้าง และเขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้างนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคำทำนายผ่านเรื่องเล่าในวันนี้นะคะ เราจะมาส่องความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ ที่มีอิทธิพลต่อใจคุณที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณนะคะ ขอเริ่มที่พลังงานจากไพ่ก่อนนะคะ ที่จะสื่อหรือบอกกล่าวถึงสถานการณ์ที่คุณเคยเจอมา หรืออาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่ก็เป็นได้นะคะ พลังงานไพ่ที่ได้นะคะ The Chariot เนาะมันเป็นพลังงานของความมุ่งมั่นแหละนะคะ บางครั้งคุณมองว่าการที่คุณไปข้างหน้านะคะ มันจะเจอโอกาสหรือสิ่งใหม่ๆเนาะมันเป็นสภาวะที่แบบมุ่งมั่นอะมองว่าการเดินครั้งนี้มันเหมือนกับคุณเลือกตัดสินใจอะเดินไปเพียงลำพังนะคะ The Strength นะคะ พลังงานของชาวราศีสิงห์นะคะ ถ้าดูแล้วอ่ะคุณเองนะคะจะต้องใช้ความกล้าแค่ไหน กับการที่ต้องเผชิญอยู่ในสภาวะที่แบบมองดูแล้วคือถ้าเราดูจากข้อความของไพ่คือ มันไม่ใช่สภาพแวดล้อมที่น่าจะเข้าไปอยู่ แต่คุณกล้าและคุณอยู่กับมันได้ นั่นสื่อถึงว่าคุณต้องใช้ความเข้มแข็งนะคะ ถ้ามองถึงปัญหานะคะ คุณยอมอยู่กับปัญหาในช่วงจังหวะหนึ่งนะคะ โดยที่คุณมองว่ากว่าการผ่านเนี่ยปัญหาสิ่งนี้ความน่ากลัวสิ่งนี้เมื่อคุณผ่านมาได้ คุณจะรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งนะคะ จิตใจคุณจะแกร่งขึ้นนะคะ อันนี้คือพลังงานไพ่ที่บอกเนาะ The Judgment นะคะ พลังงานที่หัวใจแห่งการโบยบิน ความเป็นอิสระอยู่เหนือปัญหานะคะ พลังงานไพ่ทั้ง3ใบที่สื่อเนี่ยนะคะ สื่อบอกว่าการตัดสินใจของคุณนะคะ เป็นการ move เป็นการเดินมุ่งไปสู่ข้างหน้าด้วยตัวคุณเองนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่แบบอึดอัดนะคะ หรือเจอกับปัญหาหนักมาแล้วนะคะ แต่คุณสามารถอยู่ด้วยตัวคุณเองนะคะ ถึงแม้ว่าปัญหาตัวเนี้ยมันจะหนักหนาแค่ไหน คุณผ่านมันมาได้ คุณไม่กลัวต่อปัญหานะ ถ้าดูแล้วนะคะ การที่คุณผ่านปัญหานี้มาได้ มันถึงทำให้คุณกลายมาเป็นสภาวะที่แบบว่ามองปัญหาต่างๆ คือแบบรู้สึกว่าอยู่เหนือปัญหานะคะ คุณไม่ได้เก็บเอาทุกๆเรื่องมาใส่ใจอะนะคะ ถ้ามองดูพลังงานไพ่ที่สื่อมองว่าคุณมีการตัดสินใจนะคะ ออกจากบางสิ่งบางอย่างแหละ ถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะเป็นในเรื่องของตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์ ที่คุณมองว่ามันไม่โอเคสำหรับคุณนะคะ ซึ่งคุณตัดสินใจเนี่ยเหมือนกับเป็นในลักษณะที่แบบยอมเผชิญกับปัญหาด้วยตัวคุณเองนะคะ การที่คุณเผชิญปัญหาด้วยตัวคุณเองเนี่ยมันสร้างความแข็งแกร่งให้จิตใจคุณนะคะ ซึ่งความแข็งแกร่งตัวเนี้ยนะคะ มันทำให้พอเวลาคุณเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่เหนือปัญหานะคะ คุณมองลักษณะของปัญหาออก อันนี้คือในลักษณะไพ่ที่สื่อนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องราวนะคะ ที่ไพ่จะบอกนะคะ เกี่ยวกับคุณและเขานะคะ มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขา คุณถึงได้ตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์เนาะ ถ้าดูจากพลังงานไพ่ที่สื่อนะคะ มันเหมือนกับเป็นการตัดสินใจที่แบบ คุณตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นนะคะ ถ้าดูแล้วพลังงานที่ไพ่สื่อแล้วไปเผชิญกับปัญหาเพียงลำพังนะคะ มาดูไพ่ที่เราได้นะคะอโรกันซ่าเนาะสภาวะที่คุณเคยเจออาจจะเป็นอยู่ในสภาวะที่แบบ น่าชื่นอกตรมหรือเปล่านะคะ แต่ใดๆแล้วคุณผ่านมาได้ด้วยที่แบบ เขาเรียกว่ากำลังใจจากคนรอบข้างอาจจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัวนะคะอิสเม่บางทีคุณอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดปกติในความสัมพันธ์กับเขาคนนั้นที่เป็นคู่กรณีของคุณก็ได้นะคะโดโรเรก็คือความเจ็บปวดความผิดหวังในความสัมพันธ์เนาะสิ่งนี้มันเกิดจาก คู่รักของคุณแฟนของคุณที่คุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ อินการโนก็คือการหักหลังหน้าไหว้หลังหลอก คนคนนั้นอาจจะเคยหักหลังคุณก็เป็นได้นะคะ Solitudine ก็คือความเหงาความโดดเดี่ยวมันสื่อถึงพลังงานของเขาคนนั้น ที่หลังจากคุณตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์ เขากลายเป็นคนที่แบบเก็บตัวไปเลยอะนะคะ Opera Amore ก็คือเป็นพลังงานที่มันเกิดขึ้นที่คุณหันมาทำอะไรต่างๆ เพื่อตัวคุณเองนะคะ Immaginazione ก็คือการที่คุณตัดสินใจออกเดินทางในสิ่งที่คุณ มองว่ามันเป็นอนาคตของคุณอะเหมือนแบบว่ามองไปข้างหน้าคือการอยู่ณจุดเนี้ยนะคะ สิ่งที่คุณแบบอยู่ในสภาวะความสัมพันธ์ที่แบบน่าชื่นอกตรมนะคะ ความเจ็บปวดในความสัมพันธ์สุดท้ายแล้วอะมันมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้คุณตัดสินใจกลับมารักตัวเองทำตามความรู้สึกทำตามสิ่งที่คุณชอบ ตัดสินใจออกเดินทางออกจากจุดนี้นะคะ Crisis นะคะ พลังงานที่เกิดวิกฤตขึ้นมาในชีวิตของคุณนะคะ Equilibrio นะคะ ตัวนี้สื่อถึงสภาวะความสมดุลความหิวนะ ตอนนี้ถ้าสื่อว่าความรู้สึกของคุณนะตอนนี้เป็นอย่างไร คุณรู้สึกดีนะคะ คุณปรับ balance คุณฮิวตัวเองนะคะ ถ้าตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนาะ ความกลัว แต่ใครคนนั้นเขาเริ่มมีสภาวะความกลัว ในขณะที่คุณนะคะ enjoy เนาะคุณอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวไปกับเพื่อนกับครอบครัว คุณได้สัมผัสถึง เขาเรียกว่ามิตรแท้มิตรภาพ คนที่รักคุณจริงๆในช่วงที่คุณอยู่ในวิกฤตเนาะเพราะมันสื่อเหมือนกับคุณได้เจอวิกฤตในชีวิตมา ซึ่งถามว่าวิกฤตมันเกิดจากอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนาะ ทีนี้เริ่มที่ดูที่หน้าไพ่นะคะ หน้าไพ่มีพลังงานของชาวราศีกรกฎ ชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีกันนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานของหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนาะซึ่งมองว่านะคะ พลังงานราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ มันก็จะมีทั้งพลังงานของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ พลังงานของผู้ที่เกิดวันอังคาร พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกเนาะ พลังงานของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของพลังงานที่เข้ามาใน คำทำนายผ่านเรื่องเล่าในวันนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ พลังงานที่เห็นก็คือเป็นในเรื่องของ การหักหลังนะคะ ถูกคนรักหักหลังเนาะ คุณเคยอยู่ในสภาวะที่แบบว่า น่าชื่นอกตรมนะคะ มันเป็นวิกฤตชีวิตของคุณในความสัมพันธ์เลยก็ว่าได้เนาะ มันเหมือนกับคุณแอบไปรู้ บางอย่างของคนรักของคุณ พอคุณรู้แล้วคุณรู้สึกผิดหวังเจ็บปวดในความสัมพันธ์นั้นมาก กว่าที่คุณจะผ่านวิกฤตนั้นมาได้อะเนาะ คุณได้รับกำลังใจจากเพื่อนนะ ถ้าดูแล้วอะหรือบางทีอาจจะเป็นครอบครัวของคุณก็เป็นได้เนาะ คนรักของคุณน่ะหน้าไหว้หลังหลอกนะคะ เขามีการหักหลังคุณแหละ กว่าที่คุณจะผ่าน จุดนั้นมาได้กำลังใจจากเพื่อนกำลังใจจากครอบครัวที่เขามอบความรัก ความเอาใจใส่อาจจะพาคุณไปเที่ยวนะคะ เพื่อที่จะ ให้กำลังใจกับคุณให้คุณสามารถที่จะผ่านวิกฤตในชีวิตครั้งนี้ไปได้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ พลังงานเหล่านี้มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องกลับมาทำอะไรเพื่อสิ่งที่แบบ เพื่อตัวเองนะคะ คุณมองว่าใดๆแล้วอ่ะการที่คุณรักตัวเองมันทำให้คุณมีความสุขมันเหมือนกับคุณค้นพบ สุดท้ายแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูเนาะว่า เขาทำอะไรไว้คู่กรณีของคุณ ซึ่งมองว่าน่าจะเป็นคนรัก เป็นแฟน เป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณแหละนะคะ เขาถึงทำให้คุณรู้สึกเฮิร์ตเจ็บปวดในความสัมพันธ์นะคะ ออกขยายไพ่3ดาบเนาะ Repressione เขาแอบทำแอบนอกใจคุณเหรอคะ มันเหมือนกับเนี่ยมันมีการหักหลัง คุณถูกหักหลังจากคนรักนะ ถ้าดูแล้วอะนะคะ เขาแอบทำมาตลอดเนาะ ตัวนี้มันเหมือนกับปีศาจร้ายที่แบบคอยแทงข้างหลังคุณน่ะ มันถึงทำให้คุณรู้สึกแบบว่ามันเป็นวิกฤตของชีวิตที่ผ่านมานะคะ Spontaneità ตัวนี้นะคะ มันสื่อถึงว่า เขาอาจจะไปทำ มีการนอกใจ นะคะเขาอาจจะไปเจอใครคนหนึ่งเผลอๆอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบทำเขาท้องหรือไปท้องกับคนอื่นก็เป็นไปได้นะคะ หน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ Perfezione คุณรู้เนาะเพราะตัวนี้มันเป็นพลังงานที่แบบคุณรู้ด้วยตัวของคุณเองอะ หรือบางทีมันอาจจะแบบด้วยสัญชาตญาณของคุณ มันเป็นในลักษณะที่แบบคุณเจอแล้วคุณก็เจ็บปวด คุณมารู้ว่าเขาแอบทำมาตลอด เผลอๆเขาอาจจะคบกันมานานก็แล้วก็ได้ จนถึงกับมีในลักษณะที่แบบว่า เขามีโลกอีกใบหรือเปล่านะคะ มีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า อาจจะเป็นโลกอีกใบหนึ่งของใบอะประมาณนั้นอะเหมือนคุณรู้อะ คุณก็เลยตัดสินใจที่แบบ ออกจากจุดนั้นนะคะ เหมือนในลักษณะที่แบบไม่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เพราะว่าพลังงานแรกที่คุณได้เนาะก็คือ The Chariot มันเป็นในลักษณะที่แบบไม่อยู่แล้วอะไปนะคะ กว่าที่คุณจะผ่านวิกฤตเนี้ย ความโชคดีของคุณก็คือมีเพื่อนมีครอบครัวคอยให้กำลังใจ กระตุ้น ให้คุณรู้สึกว่าพลังความรักที่แท้จริงก็คือเนี่ยแหละนะคะ Amore ก็คือรักตัวเองนะคะ ความรักที่แบบมันทำให้คุณปรับสมดุลฮีลใจตัวเองเนาะถือว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณอ่ะมันก็หนักนะคะ ทีนี้เรามาดูเนาะว่าวิกฤตครั้งเนี้ยนะคะ คุณผ่านมันมาได้อย่างไร มันคือวิกฤตอะไรนะคะ The Moon มันเป็นในสภาวะที่คุณรู้สึกว่า มันเหมือนกับ คุณเจอการหักหลังในความสัมพันธ์น่ะ บางครั้งคุณรู้สึกเหมือนในลักษณะช่วงนั้นว่า ฉันจะเอายังไงกับชีวิต มันเหมือนกับชีวิตที่แบบ ไม่รู้เส้นทางที่จะไปทางไหน มันดิ่งมันดาวนะคะ อันนี้คือในลักษณะวิกฤตชีวิตที่คุณเจอในความสัมพันธ์ที่เขาคนนั้นทำกับคุณไว้ เป็นการนอกใจ ถ้าไม่ใช่นอกใจนั่นมันอาจจะสื่อถึงว่าเขามีครอบครัว มีโลกสองใบเป็นในลักษณะนั้น เพราะดูแล้วคือ ถ้าเขา คือมันไม่ใช่ในลักษณะที่แบบเพิ่งจะคบกันอะเพราะดูแล้วคือมันสื่อถึงแบบ คนคนนี้อาจจะตั้งครรภ์หรือเขาอาจจะตั้งครรภ์กับอีกคนนึงเนาะถ้าเกิดเป็นในลักษณะที่แบบ คือพูดได้ง่ายว่ามันสื่อในลักษณะแบบเขาแอบทำแอบมีแบบครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งอะในระหว่างที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณอะแต่คุณอะมารู้ก่อน คุณถึงรู้สึกเฮิร์ตแล้วก็เจ็บปวด คนคนนี้แทงข้างหลังของคุณ คนคนนี้ไม่ใช่ใครเลยก็คือ คนรักที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนี่แหละ มันก็เลยกลายเป็นวิกฤตในชีวิตของคุณ คุณรู้สึกมืดอะนะคะ เหมือนแบบว่าเป็นวิกฤตในชีวิตที่แบบไม่รู้จะเอายังไงดีกับชีวิต คล้ายกับคนไร้สติไปเลยอะในช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิตของคุณ แต่ความโชคดีคือคุณมีคนรอบข้างที่แบบ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวที่เขาคอยแบบประคับประคองให้กำลังใจคุณให้ความรัก นะคะคอยที่แบบให้กำลังใจคุณคอยที่จะส่งกำลังใจให้คุณกลับมารักตัวเองจนคุณสามารถที่จะฟื้นฟูใจตัวของคุณเองนะคะปรับสมดุลในตัวของคุณเองในความรู้สึกนะคะที่แบบมันทำให้คุณรู้สึกว่าผ่านวิกฤตมาได้ว้าว ไพ่ ตัวนี้นะคะมันสื่อถึง Mother Nature นะคะก็คือเป็นในลักษณะที่แบบ คุณฮีลตัวเองอะหลังจากที่คุณเจอสภาวะที่แบบมันเป็นวิกฤตในความสัมพันธ์ของชีวิตบางครั้งมันอาจจะทำให้คุณแบบมืดแปดด้านไม่รู้จะไปยังไงเอายังไงกับชีวิตดีสุดท้ายแล้วอ่ะคุณได้กำลังใจจากตัวคุณเองด้วยนะคะ หนึ่งล่ะมันอาจจะเป็นในลักษณะที่คุณมีพลังงานบวกคือแบบมองโลกในแง่ดีในระดับหนึ่งมันถึงแบบ บวกกับพลังงานความ รัก กำลังใจจากคนรอบข้างมันทำให้คุณผ่านวิกฤตครั้งนี้มาได้นะคะณตอนนี้ความรู้สึกของคุณมันก็เลยแบบเป็นในลักษณะที่แบบว่าฮีลตัวเองนะไม่ได้รู้สึกเสียใจไม่ได้รู้สึกจมอยู่กับความสัมพันธ์ที่คุณเคยผิดหวังที่คนคนนั้นเคยหักหลังคุณที่คนคนนั้นเคยแทงข้างหลังคุณเนาะตอนนี้มันเหมือนกับคุณ enjoy ในชีวิตนะคะ enjoy กับเพื่อน enjoy กับครอบครัวญาติพี่น้องที่แบบเขาคอยให้กำลังใจคุณนะตอนนี้มันเหมือนกับเนี่ยนะคะที่ไพ่สื่อมาคือหัวใจฉันโบยบินฉันอยู่เหนือปัญหาฉันอยู่เหนือสิ่งที่แบบมันเคยเกิดขึ้นมาเพราะตอนนี้สภาพจิตใจของคุณคือมองว่าเข้มแข็งมากขึ้นคุณมีความสุขนะคะทีนี้มาดูในส่วนของเขาเขากลายเป็น ความเหงา ความที่เก็บตัวความกลัวเขามีความกลัวอะไรนะคะมาดูในสิ่งที่แบบ สภาพของเขา มองว่าลึกๆแล้วอะนะคะเขากลัวในสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ เหมือนในลักษณะที่แบบอยากจะกลับมาขอโทษคุณเหมือนกันนะคะความรู้สึกคือแบบว่า ไม่ได้มีความสุขนะ ความเป็นอยู่หรือว่าความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะที่เขาแอบทำแอบหักหลังทรยศในความรัก ที่คุณมีต่อเขานะคะเขาเสียใจนะคะณตอนนี้เขามีสภาวะที่แบบเก็บตัวนะคะมีความกลัวถ้าเกิดว่าจะกลับมาขอโทษคุณเพราะเขาทำให้คุณเสียใจอย่างหนักที่ผ่านมาถ้ามองจากไพ่ที่ขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะพลังงานที่ขึ้นในตอนนี้มันเหมือนกับเขาอยู่ไม่สุขนะในสังคมรอบข้างเนาะมันเป็นในลักษณะที่แบบฝืนอยู่ในสังคมอ่ะมันอาจจะด้วยแบบการที่แบบการโจมตีจากคนรอบข้างจากเพื่อนฝูงหรือจากคนที่เขารู้จักแหละในการที่เขากระทำในลักษณะนี้เพราะมันเป็นการกระทำที่แบบหักหลังคนรักอ่ะไม่ว่าจะเป็นเขาจะ เลือกอีกฝั่งนู้นจบกับคุณนะคะแต่นะใดๆแล้วความรู้สึกของคนคนนั้นที่เคยหักหลังคุณที่เคยทรยศในความรักต่อคุณน่ะตอนเนี้ย สภาพจิตใจเขาคือกลัวไปหมดหนึ่งละสังคมนะคะสังคมแอนตี้เขายืนอยู่ในสังคมค่อนข้างที่จะลำบากมันเหมือนกับเป็นการพรางตัวที่เวลาไปไหนทีคือแบบเขาจะต้องแบบ ไปแบบเงียบๆกลายเป็นแบบในลักษณะที่แบบเป็นคนเก็บตัว เป็นความซึมเศร้าเป็นในลักษณะที่ไม่มีความสุขอันนี้คือในชีวิตของเขาคนนั้นที่เขากำลังได้รับ ผลกระทบอยู่นะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้คือไม่มีความสุขอ่ะ มันเป็นในลักษณะสภาวะที่แบบยอมอยู่ ถ้าเขาเลือกอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เลือกโลกอีกใบหนึ่งของเขาที่เขามีครอบครัวด้วยก็คือคนคนนั้น ที่ไม่ใช่คุณใช่ไหม เขาไม่ได้มีความสุขนะเนี่ยนะคะเจโร่มันเป็นความรู้สึกที่แบบเยือกเย็นไม่ได้แบบมีความสุขหรือว่าแฮปปี้ในความสัมพันธ์ บางทีเขากับคนนั้นอาจจะไม่ได้แบบมีความรู้สึกดีๆต่อกันละนะคะ เนี่ยนะคะมันเป็นในสภาวะที่แบบมีปัญหาทะเลาะกันนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น กับ เขาคนนี้และคนที่เขาเลือกในความสัมพันธ์นะคะ สภาวะที่จำยอมทำอะไรไม่ได้นะคะ เป็นในสภาวะที่ไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านจากสังคมที่เขาอยู่เผลอๆอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นญาติของเขาก็ได้ที่แบบไม่ยอมรับในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมันเป็นในลักษณะที่แบบเขาค่อนข้างที่จะไม่มีที่ยืนในสังคมเป็นในลักษณะนั้นเวลาเขาไปไหนทีคือเป็นในลักษณะที่แบบต้องพรางตัวไม่ได้แบบแสดงตัวตนที่ชัดเจนมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาไม่กล้าที่จะออกสู่สังคมไม่กล้าที่จะไปแบบ สังสรรค์ปาร์ตี้เป็นในความรู้สึกที่แบบว่าทุกข์อะนะคะและมีปัญหากับคนที่เขามีความสัมพันธ์อยู่ในตอนนี้ด้วยในสภาพที่แบบจำยอมอยู่ในสภาวะนี้นะคะ คามานะคะ มันเกิดจากผลการกระทำของเขามันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะเหมือนตอนนี้คนคนนั้นเขาได้รับผลกรรมนะคะคือสิ่งที่เขาทำแหละถ้าเขาทำดีเขาก็จะได้รับผลดีแต่ในขณะที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ เขา หักหลังคุณเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาได้รับก็คือสภาพจำยอมการทะเลาะความไม่มีความสุขความที่เวลาที่จะออกไปไหนทีก็คือต้องคอยพรางตัวต้องคอยแอบไปก็คืออาจจะเป็นในลักษณะที่แบบเนี่ยเหมือนค้างคาวออกไปในช่วงตอนกลางคืนที่แบบไม่มีคนเห็นเขาอะไรประมาณนั้นหลบหลบออก หลบหลบไปทำโน่นนี่นั่นก็คือเป็นในลักษณะที่แบบว่า ต้องเก็บตัวเพราะสิ่งที่เขาทำคือตอนนี้คือมันเป็นในลักษณะที่แบบสังคมแอนตี้คนรอบข้างเขาแอนตี้เป็นในลักษณะนั้นนะคะนี่คือหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนาะทีนี้มาดูในส่วนของคุณนะคะไพ่จะให้ข้อความอะไรกับคุณเนาะไพ่จะบอกอะไรกับคุณส่งท้ายนะคะ Transizione นะคะ คุณหลุดพ้นแล้วมันเหมือนกับการเกิดใหม่นะคะ แต่ก่อนคุณอาจจะทุกข์อยู่ในวิกฤตแหละ แต่ใดๆแล้วอ่ะความโชคดีของคุณก็คือ มีคนคอยให้กำลังใจนะคะ คอยที่แบบมาเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ ไม่ทิ้งให้คุณแบบสู้ปัญหาอยู่เพียงลำพังอาจจะเป็นเพื่อน เป็นครอบครัวที่น่ารักน่ารักของคุณ ตอนนี้ชีวิตของคุณเหมือนเกิดใหม่มีความสุขอยู่กับเขาเหล่านั้นนะคะ และคุณก็ได้ทำตามสิ่งที่คุณหวังเนี่ย The Star นะคะ มันเหมือนกับคุณได้รู้ว่าชีวิตคุณต้องการอะไรนะคะ มันแข็งแกร่งขึ้นแหละ คุณรู้จุดยืนของชีวิตคุณนะคะ เป็นในลักษณะที่แบบคุณได้สัมผัสว่าใครคือมิตรแท้ เนาะ ทีนี้เวลาที่คุณจะให้อะไรรวมไปถึงความสัมพันธ์ มันเป็นในสภาวะที่แบบ คุณจะมองไตร่ตรองดีๆนะคะ เป็นในสภาวะที่คุณได้สัมผัสได้รู้ว่าใครคือมิตรแท้ ใครคือคนที่จริงใจในสภาวะนี้เลยนะคะ Amore นะคะ ความรักที่แท้จริง ความจริงใจที่แท้จริง คือ คุณได้รู้ว่าใครคือคนที่อยู่เคียงข้างคุณในเวลาที่คุณเกิดวิกฤตในชีวิตนี่แหละ คุณได้มิตรแท้นะคะ ได้ทั้งมิตรแท้ ได้ทั้งคนที่แบบ ให้กำลังใจคุณนะคะ ได้รู้ว่าใครมีความจริงใจต่อคุณในเวลาที่คุณเจอวิกฤตเนาะ และชีวิตคุณมันก็เหมือนเกิดใหม่นะคะ มันเหมือนกับเขาเรียกว่ารู้จุดยืนรู้ความต้องการของตัวเอง รู้ว่าใครคือมิตรแท้ รู้ว่าใครคือ คนที่จริงใจกับคุณนะคะ ไม่ใช่แบบเป็นในลักษณะที่คุณเคยเจอมาเนาะ จะเป็นในลักษณะที่แบบหน้าไหว้หลังหลอกหักหลังแอบทำอะไรลับหลังคุณประมาณนี้ นั่นก็คือสิ่งที่คุณเคยเจอมา แต่ใดๆแล้วนะตอนนี้ก็คือชีวิตคุณเหมือนแบบเกิดใหม่นะคะ รู้จุดยืน รู้ว่าใครคือมิตรแท้ รู้ว่าใครคือคนที่ให้ความรู้สึกดีๆกับคุณ เป็นมิตรแท้กับคุณ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคุณ มันทำให้คุณแข็งแกร่งเข้มแข็งขึ้นอยู่เหนือปัญหานะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่มันเกิดขึ้นให้ประสบการณ์ชีวิตกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าดูแล้วนะคะคำทำนายผ่านเรื่องเล่าในวันนี้นะคะ ถ้าถามถึงว่าคนที่เคยหักหลังคุณในความสัมพันธ์ เขาแอบไปมีโลกใบที่สองนะคะ คนคนนั้นหน้าไหว้หลังหลอกหักหลังทำคุณเจ็บช้ำ ทำคุณเกิดวิกฤตในชีวิต ณ ตอนนี้คนคนนั้นกำลังมีปัญหาในชีวิต เวลาไปไหนทีต้องพรางตัวไป สังคมไม่ยอมรับ สังคมรอบๆตัวเขาเกิดการแอนตี้ เขาไม่ได้มีความสุขกับ โลกใบที่เขาเลือก นั่นก็คือมันเกิดจากผลการกระทำของเขานะคะ แต่ใดๆแล้วสิ่งที่คุณได้รับก็คือเหมือนกับการหลุดพ้นแหละนะคะ เหมือนการเกิดใหม่ได้รับความสุขได้รู้ว่าใครจริงใจกับคุณ ได้รู้ถึงมิตรภาพ ใดๆแล้วคือเป็นในสิ่งที่แบบคุณได้ทำตามความต้องการหรือว่าความฝันที่แบบมันทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น อันนี้ก็คือพลังงานที่ไพ่สื่อถึงคุณในวันนี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ